พาแมวไปฉีดวัคเอ่อไปทำหมันนะครับผม แล้วก็ น้องหมาพาไปฉีดวัคซีนนะครับผม ก็ยังทำวัคซีนกันอยู่ นะครับผมแมวก็ทำวัคซีนเหมือนกันครับ ยังไม่ครบนะครับผมพาไปทำหมันด้วย นะครับผมเพราะเขาเป็นพี่น้องกันเดี๋ยวจะ อ่าถ้ามีมันจะมีปัญหาทีหลังครับผมถ้าเขามีเพศสัมพันธ์กัน ครับผม โรงพยาบาลอุทุมพร โรงพยาบาลสัตว์นะครับที่ศรีสะเกษเอ่อที่อุทุมพรนะครับผม นี่เราก็มาถึงแล้วขับเลยไปหน่อย วันนี้จะมารับ แมวนะครับผมมารับแมว ไอ้บุญแต้มกระเป๋าตังค์นะครับผม อ่ะผมซูมให้ดูเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรของที่นี่ครับพอดีพามาทำหมันตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับผม พามาทำหมันแล้ว หมอให้ค้างคืนพอดูต้องดูอาการครับผมสองตัวตัวเมียกับตัวผู้นะครับผม แล้ววันนี้ก็เลยพามา
ไปพาไปเที่ยวกัน ไอ้ตัวนี้
อ๋อ นี่ ทำหมันไม่แพงด้วยนะครับผมนี่ อุทุมพรนะครับอยู่ตรงข้ามกับโลตัส นี่โลตัสอุทุมพรนะครับผม ตรงนี้โลตัสอุทุมพร เลยไฟแดงมาหน่อยนึงนะครับผม นี่ นะครับผม ลองมาใช้บริการได้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันนะครับผมคุยไปไปคุยไปกันอีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นตัวเมียนะครับผมผ่าตัดข้างๆนะครับผม แล้วเราก็จะใส่เขาเรียกอะไรเฟซชิลปะอ่านะครับผมให้เขาเพราะว่าการเขาเลียนะครับผม นะครับ อันนี้เป็นตัวผู้นะครับผมตัวผู้ ตัวผู้ผ่าตัดตรงไข่ครับแผลจะขออภัยนะครับแผลเขาไม่ค่อยเยอะนะครับผมถ่ายดูตรงแผลนะแผลเขานิดเดียวนะครับผมถ่ายแผลเขานิดเดียวแต่ตัวเมียอ่าจะเป็นแบบแผลใหญ่นะครับผมผ่าตัดใหญ่นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้พบกับน้องเหลิมนะครับผมวันนี้น้องเหลิมจะมาเอ่อพูดในเรื่องของ โรงพยาบาลทำหมันนะครับผมเป็นคลินิกทำหมันที่อุทุมพรนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม อยากจะแนะนำร้านนี้นะครับผม คือ จะมาพูดคือคุณหมอเขาแนะนำดีนะครับผมคุณหมอเขาแนะนำดีแล้วก็ให้ความรู้เรื่องของการฉีดวัคซีนได้ดีนะครับผมวันนี้จะมาพูดในสองเรื่องก็คือ หนึ่ง ก็คือเรื่องของวัคซีนแล้วก็เรื่องของการทำหมันนะครับผม ในคลิปนี้ก็คือพาพาสุนัขนะครับไปฉีดวัคซีนด้วยแล้วก็พา แมวนะครับผมตัวผู้กับตัวเมียไปทำหมันนะครับผมทำหมันก็ค้างคืนหนึ่งนะครับผม อ่าค่าทำหมันถูกมากเลยนะครับผม ไม่เกินพันสามครับผมอันนี้รวมยาแล้วนะรวมยาแล้ว รวมยาแล้วนะครับยาเป็นยาปฏิชีวนะนะครับผมจะได้มาหนึ่งนะครับผมแล้วก็ยาลดแก้อักเสบหนึ่งนะครับผมคุณหมอจะให้มาอันนี้เป็นคลินิกอุทุมพรนะครับผม มีตรงข้ามตรงโลตัสนะครับหมอแนะนำดีแล้วก็มาแนะนำเรื่องของการฉีดวัคซีนจริงๆฉีดวัคซีนเนี่ยผมฉีดที่โรงพยาบาลศรีสะเกษนะครับผมแล้วทีนี้ด้วยความที่ว่าระยะทางมันก็ไกลแต่ที่ผมไปฉีดเพราะว่า มันก็ถูกเพราะมันฉีดทั้งสามตัวแต่ว่าการฉีดวัคซีนเนี่ย บางทีวัคซีนมัน คือพอจะไปฉีดเนี่ย วัคซีนบางที หมดนะครับผมหมดไม่ได้นำเข้านะครับผมก็เลยไม่ได้ไปพอไม่ได้ไปเนี่ย เกิด ว่าเขาเรียกว่าอะไร คือวัคซีนแต่ละวัคซีนอ่ะ ที่เขาที่คุณหมอให้มาใช่ไหมวัคซีนแต่ละวัคซีนเขาจะนัดตามตามที่เรานัด นัดแล้วเราต้องไปนะครับผมถ้าเราขาดนัดก็ห้ามเกินอาทิตย์หนึ่งเมื่อเกินอาทิตย์หนึ่งน่ะวัคซีนของเขาเหมือนจะต้องเริ่มต้นการฉีดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมมันเหมือนแบบ มันเหมือนกับว่า คือมันก็ต้องกระตุ้นให้ถึงเขาเรียกว่าอะไรจุดจุดของมันสุดๆไปก่อนอ่ะเหมือนกับเอาง่ายๆว่า ฉีดให้มันครบโดสอ่ะแต่คือเราฉีดไม่ครบโดส พอ ยาแต่ละยาวัคซีนแต่ละวัคซีนเขาจะฉีดแบบว่า อาทิตย์เว้นสองอาทิตย์บ้างหรือว่าเดือนนึงอย่างเงี้ยเขาจะนัดไปอย่างเงี้ยแต่เมื่อเราไม่ไปตามนัดอ่ะมันเกิดอาการที่แบบว่า เอ่อหลุดหลุดวัคซีนนะครับพอวัคซีนมันหลุดเนี่ยมันเหมือนก็กลับคล้ายๆแบบเหมือนต้องมาเริ่มต้นใหม่เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมจะมาพูดเรื่องของการฉีดวัคซีนด้วยแล้วก็พูดในเรื่องของการทำหมันด้วยในเรื่องของการทำหมันคุณหมออ่าให้ครั้งคืนหนึ่งนะครับผมตัวตัวเมียนะครับผม หมอจะไม่ได้ผ่าช่วงช่วงท้องจะไม่ผ่าช่วงท้องของแมวนะครับหมอจะผ่าช่วงอ่าข้างๆท้องข้างๆท้องที่หมออธิบายให้นะ แล้วก็หมอบอกว่าการที่ผ่าตรงช่วงท้องมันอันตรายการเลียกันอะไรนะครับผมการผ่าช่วงข้างๆเนี่ยมันจะทำการเลียลำบากและอีกอย่างเราก็ควรที่จะมีเขาเรียกว่าคอลลัมน์อะครับผมปลอกคออย่างเงี้ยปลอกคอเขาเพื่อไม่ให้การเลียนะครับผมแต่ แมวบางตัวหรือว่าสุนัขบางตัวที่ว่าทำการนั่นใส่ไปแล้วแล้วหงุดหงิดแล้วก็ฟึดฟัดก็ฟึดฟัดเนี่ยเราต้องหาวิธีนะครับผมถ้าเขาไม่ยอมจริงๆเขาเขาขี้โวยวายจริงๆเราต้องถอดออกด้วยถอดออกแล้วเปลี่ยนพฤติกรรมในการใส่เสื้อผ้าเขาแทนการใส่เสื้อผ้าเขาก็คือการกันเขาเลียอันนี้ก็จะได้ประโยชน์ไปอย่างหนึ่งอันนี้คือคุณหมอแนะนำมานะครับผม อ่าตัวเมีย ทำหมันอยู่ที่พันสามนะครับผมส่วนตัวผู้อยู่ที่พันหนึ่งนะครับผม รวมค่ายาเรียบร้อยแล้วนะครับผมค้างคืนหนึ่งนะครับผมอ่าคลินิกจะเปิดสี่โมงครึ่งถึงหกโมงนะครับผมอ่าคลินิกอยู่ตรงข้ามกับโลตัส อุทุมพรนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับผมทิ้งโลโก้เลยโลโก้ไว้ให้เลยเบอร์คุณหมอไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับผมให้ไปติดต่อจริงๆผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรแต่ที่ผมอยากมาทำคลิปนี้ก็เพื่อว่า คือจริงๆผมอะฉีดพาไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลศรีสะเกษแต่โรงพยาบาลศรีสะเกษ ฉีดวัคซีนถูก แต่ทำหมันแพง นะครับผมแต่ทำหมันแพง คือถ้ามันตัวเดียวมันก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่พอผมมันหลายตัวไงผมก็เลยแบบเออหาที่มันถูกๆหน่อยนะครับผม แต่ถ้าถามว่าได้ความรู้เยอะไหม ผมแนะนำให้มาที่คลินิกอุทุมพรดีกว่าจะได้ความรู้เยอะมากนะครับผม ก็ เทียบกับ รัฐบาลกับเอกชนเอาเอาอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันนะครับผมก็คือว่าโรงพยาบาลอุทุมพรอ่ะ คลินิกอุทุมพรอ่ะ เปรียบเสมือนกับเป็น เขาเรียกว่า โรงพยาบาลเอกชนเลยอ่ะเราเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกันเนาะเราจะไม่พูดอะไรเยอะมากนะครับผมเดี๋ยวนะครับ ก็คือคุณหมอ จะมาบอกว่าการฉีดวัคซีนจริงๆนะครับผมอันนี้จะมาสรุปเรื่องของการฉีดวัคซีนจริงๆรอบที่แล้วที่ทำ พูดในเรื่องของการฉีดวัคซีนไปแล้วรอบนี้จะมาให้สรุป มาให้ข้อสรุปว่าวัคซีนที่มันควรที่จะฉีดและจำเป็นจริงๆคืออะไรอันนี้คือชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณหมอบอกว่า ของ สุนัขนะครับผมวัคซีนที่ต้องฉีดจริงๆก็คือวัคซีนรวมประจำปีนะครับผมวัคซีนป้องกันโรคหัดตับอักเสบ นะครับผมแล้วก็ พาโลไวรัสนะครับผม โคโรนาไวรัสอะไรพวกนี้นะครับผมเป็นวัคซีนที่สุนัขเขาจะต้องฉีดก็คือเอาง่ายๆว่า วัคซีน รวมหกโรคแล้วกันพูดอย่างนี้เอาง่ายๆสรุปว่าวัคซีน รวมหกโรคต้องฉีดให้ครบสามเข็มตามที่หมอนัด ขาดไม่ได้เลยนะครับผม ส่วนวัคซีนตัวอื่นเป็นทางเลือกอันนี้เป็นวัคซีนทางเลือกแพงด้วยวัคซีนทางเลือกแพงด้วยที่ผมฉีดไปเพราะว่า เขาไม่ได้อธิบายนะครับผมแต่ผมมา ทำหมันที่เนี่ยทำหมันที่นี่เขา ทำถูกแล้วทีนี้ก็เลยอ่ะ ก็คือไม่อยากเสียเวลาไปฉีดที่นู่นแล้วก็เลยอยากจะมาฉีดที่นี่ก็เลยหมอที่นี่ก็เลยแนะนำว่า คือหมอหมอที่นี่เขาเป็นหมอที่อ่า คุณหมอกรมปศุสัตว์ด้วยนะครับผมคุณหมอก็แนะนำมาว่าให้ฉีดวัคซีนที่จำเป็นจริงๆก็คือวัคซีนพิษ อ่าวัคซีน รวมหกโรคนะครับผมจำนวนสามเข็มห้ามขาดเด็ดขาดวัคซีนตัวนี้คุณหมอบอกเลยว่าขอร้องเลยนะครับผมสำคัญมากและวัคซีนตัวที่สองก็คือพิษสุนัขบ้าต้องฉีดสองเข็มนะครับผมก็คือเข็มแรกกับประจำปีหนึ่งเข็มนะครับผมแค่นั้นเองทั้งหมดเป็นห้าเข็มนะครับผมแต่วัคซีนครั้งแรกที่ต้องฉีดก็คือว่าต้องฉีดสามเข็มก็คืออ่าหก หกโรคนะครับฉีดสามเข็มน่ะ ก็คือแค่แค่ปีเดียวนะครับผมวัคซีนพิษสุนัขบ้าก็คือต้องฉีดในปีนั้นก็คือต้องฉีดสองเข็มนะครับผมและปีถัดไปก็คือว่า เข็มเดียว นะครับผมพิษสุนัขบ้าก็คือเข็มเดียวกับบวกกับวัคซีนรวมนะครับผมมันจะมีวัคซีนรวมที่แบบว่าเป็นวัคซีนรวม ประจำปีกับบวกกับ วัคซีนพิษสุนัขบ้ารวมกันเลยในเข็มเดียวนะครับผมมันจะมีลักษณะแบบนี้นะครับผม ก็คือว่าน่ะสิ่งมันคือขาดไม่ได้นะครับผม สองหลักนี้คือขาดไม่ได้พิษสุนัขบ้าถามว่าเลี้ยงในบ้าน สำคัญต้องฉีดไว้ต้องสำคัญครับเพราะอะไรรู้ไหม เพราะอะไร กันตัวเรา วัคซีนพิษสุนัขบ้าเขาก็ต้องฉีดป้องกัน สุนัขของเราใช่ไหมล่ะน้องหมาของเราก็คือให้น้องหมาของเราเนี่ย ไม่มีโรคใช่ไหมแต่เพื่อแต่พอพอเขามากัดเราปั๊บเนี่ย มันจะได้ป้องกันที่ตัวคนด้วยนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่าถ้าเราโดนสุนัขกัดก็ควรที่จะไปหาหมอฉีดยากันบาดทะยักนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมห้าม ขาดพลาดเด็ดขาดนะครับผมก็คือสรุปง่ายๆว่า วัคซีน ของน้องหมาต้องฉีดวัคซีนรวมหกโรคจำนวนสามเข็ม ห้ามขาดนะครับผมแล้วก็พิษสุนัขบ้าสองเข็มนะครับผมก็คือทำไมต้องฉีดสองเข็มก็คือฉีดกระตุ้นเข็มหนึ่งอีกเข็มหนึ่งก็คือเป็นประจำปีอ่าทำนองเนี้ยนะครับผม อันนี้สรุปไปแล้วนะครับเคลียร์นะครับ ถ้าไม่เข้าใจอ่า ทักทายได้พูดคุยได้นะครับผมมาถามได้อันนี้ได้คำตอบแบบ กระจ่างแจ้งแล้วก็ชัดเจนมากเลยนะครับไปคลินิกนี้กระจ่างแจ้งมาก อ่า ที่ผมไปทำที่นี่เพราะว่ามันใกล้บ้านแล้วคือเรื่องเรื่องไปทำหมัน ไปทำหมันก็เลยพาไอ้อ่าน้องหมาไปฉีดพิษสุนัขบ้านั่นเองแล้วทีนี้คุณหมอเขาก็เลยถามหาสมุดก็พอถามหาสมุดปั๊บเขาเปิดมาดูเขาก็เลยอธิบายให้ฟังว่าวัคซีนตัวนี้ตอนนี้เป็นทางเลือกนะทางนี้เป็นทางเลือกนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมวัคซีนที่จะสำคัญจริงๆคือวัคซีนตรงกลางสำคัญ เราดูไม่ยากนะครับในหนังสือ วัคซีนที่สำคัญที่สุดก็คือวัคซีนตัวเนี้ย ไหม ที่มันมีหลายๆเข็มอ่ะเนี่ย เนี่ยแหละที่คุณหมอบอกนะก็คือน่ะสำคัญ สำคัญนะครับผม อันนี้เคลียร์นะครับถ้าไม่เข้าใจยังไง อ่าทักมาถามได้นะครับผมมาถามได้นะครับไม่ได้คุณหมอแต่ว่า คุณหมอให้ความรู้กับผมกระจ่างแจ้งมากเพราะว่า คือที่บ้านมีสัตว์เลี้ยงเยอะแล้วก็พาไปหาคุณหมอนะครับผมก็เลยไปที่อุทุมพรปกติไปโรงพยาบาลศรีสะเกษโรงพยาบาลศรีสะเกษทำหมันอยู่ที่ ตัวผู้ตัวเมียไม่เกินสามพันนะครับผมไม่เกินสามพันเอ่อค้างคืนไม่ค้างคืนอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ค้างคืนจะมีเสียค่าค้างคืนใช่ไหมแต่ว่าโรงพยาบาลอ่าคลินิกอุทุมพรไม่ได้เสียค้างค่าค้างคืนนะครับผม ไม่ได้เสีย ส่วนอันนี้มาพูดเรื่องของของวัคซีนของน้องแมว น้องแมวก็เหมือนกันนะครับผมเราดูกราฟิกของเขา นะครับ ที่เราต้องฉีดเยอะก็คือเข็มนี้ เข็มนี้ ที่เราต้องฉีดเยอะส่วนอันนี้เป็นคือ สำหรับเอ่อเขาเรียกว่าโรคบกพร่องก็คือพูดภาษา อ่าให้เข้าใจง่ายคือ โรคเอดส์นั่นเองจริงๆแล้วถ้าแมวเราไม่ได้อยู่ในชุมชน ไม่ได้อยู่กับเอ่อ บ้านเยอะบ้านเรือนที่แบบว่ามีแมวเยอะๆไม่ไม่จำเป็นต้องฉีดก็ได้นะครับผมแต่ถ้าว่า แมวของเรามีเพื่อนเยอะนะครับผมเป็นสิบสิบตัวอย่างเงี้ยออกไปเล่นไปเที่ยวเล่นเป็นสิบสิบตัวเลยอ่ะ สมควรที่จะต้องฉีดป้องกันนะครับผมในเรื่องของการโรคเอดส์คือโรคบกพร่องนั่นเองต้องฉีดนะครับผมแต่ผมอยู่สวนไม่ต้องฉีดตัวนี้นะครับผมหมอว่าไม่มันไม่จำเป็นนะครับผมว่ามันไม่ได้ไม่ได้เจอใครอยู่แล้วนะครับผม โอกาสที่มันไม่ติดนะครับผมไม่ไม่ติดสำคัญคือตัวนี้ นะครับผมก็คือ วัคซีนรวมนั่นแหละ วัคซีนรวมเหมือนกันเลย โรคหัดโรคแมวโรคติดเชื้อคารามิเลียอะไรเงี้ย เป็นวัคซีนรวมนะครับผมวัคซีนรวม ก็คือ วัคซีนรวมป้องกันโรคนี่แหละ คาลัสซีเมียนะครับคาลัสซีเมียนะครับผม คืออันบนที่สำคัญ ของแมวอันบนจะสำคัญก็คือวัคซีนรวมนั่นแหละ นะครับผมห้าโรคหกโรคนั่นแหละคือสำคัญ ห้ามห้ามขาดนะครับผมส่วนของน้องหมาเนี่ย น้องหมาเนี่ยหลุดไปแล้วนะครับผมเพราะว่าไม่ได้ไปฉีดตอนนั้นที่พาไปหลุดไปหลุดเข็มนี้ไป นะครับผมก็เลยต้องฉีดกระตุ้นนะครับผมเอ่อหลุดไป นะครับผมของน้องหมานี่หลุดไป ก็เลยต้องมาฉีดกระตุ้นจริงๆห้ามนะครับผมคือ คืออะไรรู้ไหมทำไมถึงหลุดไปแล้วห้ามเพราะเพราะว่าไม่อยากให้หลุดครับผมเพราะว่าถ้าหลุดไปเหมือนกันเราต้องเสียตังค์เพิ่มอ่ะเข้าใจไหมคือมันไม่จบมันต้องเสียตังค์เพิ่มมันมันเหมือนต้องเริ่มต้นใหม่นะครับผม อ่ะของน้องแมวนะครับน้องแมวก็ต้องฉีดสามเข็มเหมือนกันนะครับผม นะครับผม ของน้องแมวก็คือวัคซีนรวม วัคซีนรวมประจำปีนะครับสามเข็มเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ วัคซีนที่อันที่อันที่สองก็คือ พิษสุนัขบ้า แมวต้องฉีดนะครับผมข้างล่าง แมวต้องฉีดนะครับผมเพราะอะไรรู้ไหมเวลาแมวเขามาเล่นกับเราเขากัดเขาเล่นเขาแทะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า เราไปเล่นกับแมวแล้วเราไม่รู้นิสัยแมวเขาหงุดหงิดขึ้นมาปั๊บโดนฟันโดนเขี้ยวเขาก็เลือดปั๊บน่ะ แมวเขาไม่เป็นอะไรไงแต่เราจะติดติด จากแมวเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องฉีดพิษสุนัขบ้าที่แมวเพื่อป้องกัน ตัวน้องแมวด้วยแล้วก็ตัวเราด้วยแต่ ทางที่ดีก็คือถ้าเราโดนกัดปั๊บต้องรีบหาหมอทันทีหนึ่งฉีดยาบาดทะยักแล้วก็พิษสุนัขบ้านะครับผมเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผมจะมาสรุปแค่นี้แหละครับว่า วัคซีนน้องแมวกับน้องหมาก็คือวัคซีนรวมห้าโรคหกโรคนั่นเองนะครับผมแล้วก็พิษสุนัขบ้าห้ามลืมห้ามขาดนะครับผมก็คือเป็นวัคซีนที่สำคัญหมอบอกเลยนะขอร้องเลยน้องหมากับน้องแมววัคซีนหกโรคกับห้าโรคเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับผม ส่วนส่วนวัคซีนตัวอื่นเป็นวัคซีนทางเลือก เป็นทางเลือกนะครับผมเป็นทางเลือกก็คือแบบว่า มันไม่ใช่จะติดเสมอไปก็คือเป็นเขาวิจัยมาแล้วว่ามันน้อย น้อยที่จะติด ประมาณนี้นะครับผมก็มาบอกแค่นี้จุดประสงค์คือจะมาคุยในเรื่องของการทำหมันว่า มาศรีสะเกษนะครับผมตัวหนึ่ง ต่อตัวนะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นะครับผมอ่าค้างคืนหรือไม่ค้างคืนไม่รู้ส่วนค่ายา ส่วนยาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องจ่ายเพิ่มหรือเปล่านี้ไม่แน่ใจนะครับผมส่วนอ่า คลินิกอุทุมพรนะครับผมคลินิกอุทุมพรนะครับผม ตัวผู้อยู่ที่ หนึ่งพัน ตัวเมียอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย รวมค่ายาเรียบร้อยแล้วค้างคืนด้วยครับไม่เสียค่าใช้จ่ายอันนี้คือเบ็ดเสร็จก็คือ หนึ่งพันสามร้อย ก็คือ หนึ่งพันสามร้อย นะครับผมก็ถูกนะครับผมก็เลยทำ อ่า จริงๆแล้ว ก็ไม่ได้อยากอยากให้เขาผ่าตัดไม่อยากหรอกเพราะว่าเราก็เข้าใจใจเขาใจเราอ่ะเราก็เขาก็ต้องเจ็บใช่ไหมแต่ว่า คือระยะยาวคือ คุณหมอเขาจะแจ้งไว้เลยถ้าเรา ฉีดยาทำหมันเนี่ย หนึ่งก็คือน้องหมาน้องแมวมดลูกอักเสบครับผมมดมดลูกอักเสบแล้วเราต้องฉีดเขาทุกทุกหกเดือนทุกๆหกเดือนอ่ะเขาก็ต้องอักเสบไปทุกเดือนทุกเดือนเขาก็ต้องเจ็บต้องป่วยผมก็เลยตัดสินใจว่า หาคลินิกที่มัน ถูกๆนะครับผมแล้วก็ ราคาย่อมเยาอะไรอย่างเงี้ยก็คือพอเรารับเรารับกับเรารับได้นะครับผมกับในในยุคการปัจจุบันนี้นะครับผม <laughs> ที่เรารับได้ก็คือ ก็เลยอ่ะ ให้เขาเจ็บทีเดียวดีกว่าสงสารก็สงสารแต่เราให้เขาผ่าตัดแบบเจ็บทีเดียวดีกว่า เจ็บทีเดียวแล้วจบ กับเขาเลย ก็เลยนี่แหละก็คือเป็นทางออกที่ดีนะครับผมมีอะไรก็คอมเมนต์มาถามมาทักทายกันได้นะครับผมก็ นะครับผม ตัวผู้ไม่ยากครับ ตัวผู้แบบร่าเริงมากเลยพอผ่าตัดมาแล้ว อะไรวางยาสลบแล้วเรียบร้อยแล้ว ผ่าตัดออกมาเรียบร้อยแล้วลุกขึ้นเช้ามาก็วิ่งเล่นปกติร่าเริงปกติ แต่ตัวเมียเขาจะในการของการผ่าตัดมันเป็นผ่าตัดใหญ่ ก็ต้องใช้เวลาพักฟื้น หนึ่งวันสองวัน ประมาณวันหนึ่งวันที่สองถึงจะดีขึ้นนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมีวิตามินอะไรเสริมๆให้เขาบ้างก็ดีเนาะอ่าแบบนี้เราก็ไปหาซื้อเอาเองแล้วนะครับผมเพื่อป้องกันนะครับผมก็ ที่สำคัญอย่าลืมนะครับผมขอร้องเลยว่าถ้าทำหมันมาแล้ว อ่าใส่ซื้อคอลล่าให้เขาด้วยต้องเตรียมพร้อมนะครับคอลล่าต้องเตรียมพร้อมก่อนเลย ซื้อมาให้เขากันเลียนะครับผม กันเลียไม่งั้น ถ้าเขาเลียแผลเข้ามาแผลหลุดปั๊บเสียชีวิตนะครับผมเขาว่าเคยมีแมวเสียชีวิตมาแล้ว แมวของตัวเองเนี่ยเสียชีวิตมาแล้ว ถ้าแมวใส่คอลล่าแล้วหงุดหงิดหมาเออสุนัขใส่แล้วหงุดหงิด อารมณ์แบบ สุดๆแบบ บ้านแตกเงี้ย ไม่ต้องใส่แต่ใส่เป็นเสื้อสุนัขหรือว่าเสื้อแมวแทนที่มันปิดแผลเขาได้ อันนั้นก็คือป้องกันได้นะครับผมก็ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับผมแต่เพียงว่าเราอยากจะเออ คือเราได้รับสิ่งดีๆเราก็อยาก ให้สิ่งดีๆตอบแทนนะครับผมก็ อยากจะว่าตรงนี้มันเป็น เอ่ออะไรอะ ทำมันก็ถูกนะครับผมการ วัคซีนก็ ก็โอเคนะครับก็ถูกเหมือนกันก็ไม่ได้ว่าแพงมากต่างจากในเมืองก็แค่สิบยี่สิบบาทก็ไม่ได้อะไรมากนะผมถ้าแมวตัวเดียวสองตัวเราก็ไม่ซีเรียสนะครับผมอ่าประมาณเนี้ยนะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราเราได้ความรู้ที่เยอะมากคุณหมอให้ความรู้ที่เยอะมากคุณคุณหมอเปิดหนังสือสมุดมาแล้วคุณหมออธิบายเรื่องวัคซีนคือคุณหมอถามว่า วัคซีนตรงนี้วัคซีนตรงนี้คือเราเราเรามองหน้าคุณหมอแล้วเราก็งงเพราะว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรเพราะเราไปฉีด ในตัวเมืองเขาก็ไม่ได้อธิบายอะไรเราก็ฉีดฉีดตามตามนั้นไปฉีดตามนั้นไปแหละแต่ คลินิกที่อุทุมพรไม่นะครับ คุยให้จบให้เข้าใจและชัดเจนก่อนถึงจะทำการฉีดนะครับผมให้เราเข้าใจในหลักของตรงนี้นะครับผม ก็ หวังว่าจะคลิปนี้จะอธิบายพอจะเข้าใจครับผมอันนี้คือสรุป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมสรุปเนาะร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ก็ อืม มาพูดเรื่องของการทำหมันแล้วก็ ต่อด้วยวัคซีนต่อเลยนะครับผมก็น้องเหลิมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ขอบพระคุณทุกช่องทางที่ติดตามกันเข้ามาแล้วก็รับชมนะครับผมก็เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับผมก็ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้นะครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ